เราจะเอาเกาหลีแท้
อันยองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาเกาหลีที่เป็นเคป๊อปอยากเป็นไอดอล
เป็นไอดอลแต่งมันไม่แต่ง makeup no makeup
แต่งเหมือนไม่แต่ง มึงช่วยดูนะกูด้วย
กูว่าเทปเดียวพวกมึงแกล้งกูแหละไอสัตว์
อยู่ดีๆก็เด็กลงงง
ค่ะ
เฮ้ยมันน่ารักว่ะ เข้ากับเนะมากเลยอะ
เฮ้ยเขาติดใต้ขนตาจริง
ใต้ขนตาจริง
ๆอะ ว้าวเป็นสาวเกาหลี
ซึ่ง
summer เนาะ
สาวเกาหลีด้วย ชมพูด้วย
หวานมากอะ มึงหน้าขาวหน้าเด็กไปเลยอะดูยังไงมึงก็เป็นคน winter
กู warm
มันดีใจแล้วมันดีใจน่ารัก
อืมน่ารักมากเลยสีนี้
อันนี้น่ารัก
น่ารักมากสีน่ารักมาก
ไหนเล่าสิ
ไหนเล่าสิ
อะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
คุณพระสิ่งที่อยู่บนนี้นั้น เหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่กูใช้เลย
แม่มึงว่ากูเป็นสีไหน
ที่เหมาะกับมึงใช่ปะ
ใช่
อันนี้มึงใช้ได้ น้ำตาลอย่างเงี้ยกูว่าใครก็รอดเว้ย ส่วนอันที่
ขอให้กูไม่ได้อันนี้
ความตลกคืออะไรรู้ปะวันนี้กูเอาอันนี้มาเพราะกูมี
เชี่ยจริงปะเนี่ย
นี่คือสีที่กูใช้เว้ย
เชี่ยมันแบบซีดสัตว์แมวมันแบบไม่มีสีเลย
ซีดสัสสัส ซีดสัสสัส เออ แล้วก็ของมึงกูว่าแบบติด
ตาย เอ้ย อันนี้น่าจะได้อยู
ติดส้ม ส่วนอีนี่อีนี้กูว่า
่ ชมพูสัสสัสๆเดี๋ยวไปรอดูว่ามันจะเป็นสีอะไรของพวกเรานะคะ
อีนี้ ค่ะ
ทุกคนอีเนะมาสายอีกแล้วนะคะ
Again and again and again
again and again and again นะคะ
ในระหว่างนี้พวกเราก็เลยจะลองสีผมมึงก็สามารถที่จะดูได้ว่า hairpiece สีนี้ได้ไหม
ไม่น่ากูก็สว่างอยู่นะ ถ้าเป็นสีชมพูอะแมว
แต่มันไม่ใช่ character มึง กูว่าสีเนี้ยทำให้คนตายได้
กูว่ากูตาย หน้ากูมองมาก
หม่นหมองกูขอลองบ้างกูเหมือน
มึงดูเป็นคนแก่
กูเหมือนเผือกอะ เหมือนก้อนเผือก
มันเป็นสีเผือกว่ะ
ได้
เฮ้ย กูสว่างว่ะ
อันนี้ได้
อ่ะแล้วถ้ากูเป็นบรอนซ์
มึงอยากเป็นบอลอย่าเลย
กูเป็นฝอนะ ฮัลโหลเลยนะ
แต่มึงต้องเปลี่ยนการแต่งหน้าหมดเลยแล้วมันจะไม่ Korean แล้วนะเพื่อน
จริงเหรอมึงลองดิ
กูเคยบอลแล้วค่ะ
มึงลองดำบ้าแมว
ถ้าดำกูก็กลายเป็นซาดาโกะดีวะไอสัตว์
black แบบ super black
Black number one
มึงดำมากหน้ามากจริง
หน้าดุมาก
ๆ ดำมากจริงๆ
มาแล้วค่ะ
มาเรียนแต่งหน้าสไตล์เกาหลีกันนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะอะไรคุณครูเราอยู่ข้างหลังนี้ แอบเห็นหน้าคุณครู คุณครู Korea มาก
เอาจริงๆป่ะวันนี้ทำไมกูตื่นเต้นมากๆ
Korea มาก
ทำไม
ทำไม
กูอยากเห็นยิปซีแต่งหน้าแบบ
เกาหลี
basically อ่ะ มันคืออันยองเว้ยแต่มันฝืนชะตาตัวเองมาตลอด
อ๋อ
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะเจอคุณครูนะคะ หยิบขนตายิปซีออกทีละอัน ทีละอันทีละอัน
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งต่อเพื่อนแต่งหน้าต่อเพิ่งต่อ
อ๋อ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 โอเคโอเค
แล้วแล้วเกาหลีเขาเล็บดำได้ปะวะ
เออ
ไม่น่าได้แล้วแหละ
ไม่เป็นไรมึงเป็นสาย dark มึงเป็นเหมือนนางเอก My Name อะ
เออ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ Color Say You
นี่นอกจากเรียนแต่งหน้าเกาหลีแล้วเขาเรียน personal color ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกของเรา เราไม่เคยเรียนมาก่อนเลยตื่นเต้นมาก
โอเค
โอเค
ก่อนที่เราจะแต่งหน้าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเตรียมผิว
ถูกต้องค่ะ
มา
คุณครูบอกว่าขอให้มีความชุ่มชื้น
คุณครู
ความชุ่มชื้น
ชุ่มชื้นเป็นพิเศษเพราะว่ามันจะได้ dewy ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ แล้วการที่หน้าเราชุ่มชื้นเนี่ย
ลง whitener ก่อน
แต่งหน้าก็จะติดนะ คะ
ฉันชอบเป็นคนผิวแห้งอะเธอเป็นกันปะ
ไม่กูหิวมัน
กูแห้ง
กูต้อง
อืม
อืม
โปะเยอะ
สิ่งสำคัญมันไม่ได้เป็นที่ครีมอย่างเดียวเว้ย มันคือกันแดดที่มึงจำเป็นแบบมาก
พูดถึงกันแดดแล้วเราตื่นเต้นครั้งนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะปกติพวกเราจะใช้สีเดียวกัน
อะไร
แต่ครั้งนี้คลายเนสพวกเรามีคนละสีแล้ว
เย้ ขอเปิดตัวนะคะน้องไคเนสค่ะ
ๆเปิดตัวน้องไคเนสามสูตร
เห็นไหมเห็นไหม
ให้ดูให้ดูให้ดู
เริ่มจากของฉันนะคะ อันนี้คือครีมกันแดด Kindness ตัว original
สูตรที่พวกเรารักมาก ๆ มาตั้งนานนมแล้วนะคะ
ใช่ใช้มานานมาก ๆนะคะ
อันนี้นะ ถ้าเกิดจะให้ present อะเหมาะกับสายรีบ เช่น เนื้อของฉันเป็นเหมือนมึงก็คือซึมง่าย
เป็นโลชั่น
ของพี่เนนะคะ คือสูตรเดิมที่ใครรักใครเนี่ยอยู่แล้ว ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ย ไม่วอกไม่มันไม่อุดตันนะคะแล้วก็ SPF 50
อืมไม่เป็นสิว
บวกบวกบวกเฮ้ยไม่เนบีบมาเยอะมากนะเว้ย
บวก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 
แล้วมันซึมง่ายมาก มันเหมือนแบบเนี่ยรีบๆแล้วก็เสร็จ มันปลอบประโลมผิวแล้วก็ชุ่มชื้นหน้ารอยแดงอะ
รู้ไหมว่าทำไมเขามีปลอบประโลมผิวเพราะว่าเขามีซิก้าค่ะ
ทำไม ตอนที่เขาบอกว่าอยากมีสามสูตรอะเพราะว่าคุณลุงเจ้าของบอกว่าอยากทำให้ไคเนสครอบคลุมทุกสายจริง ๆ อย่างของพี่เป็นอะไร
อืม ของฉันฉันได้เป็นสี baby woo ซึ่งมันก็เข้ากับฉันมาก
น่ารักมาก
ๆเป็นกันแดดของสายลุยสาย outdoor สายท้าแดดท้าทะเลท้าลม
เหมาะกับมึง
เหมาะกับกูมากดูดู
ใช่ ของพี่เนอะเขาจะเป็นเนื้อครีมนะทุกคน แล้วดูของพี่อีฟนะไม่
อืม
เนี่ยดูดิ
เหมือน
มันจะเป็นแบบนี้
ของพี่อีฟจะเป็นเหมือนแบบ
นี่
อ๋อ
สูตรกันน้ำ
เนื้อน้ำน ม
เออกันน้ำป่ะของมึงมันเป็นสูตรกันน้ำ
น้ำนม ใช่ กันน้ำและกันเหงื่อ 80 นาที
อันเนี้ยมันก็เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของหลาย ๆ คน เช่นบางคนน่ะรู้สึกว่าเราออกไปเราอยากเล่นกีฬากลางแจ้ง
ใช่ เติมอีก
เราอยากอะไรที่กันเหงื่อ
เฮ้ยมันซึมเร็วมากนะ
ซึมไป
ใช่
ปกติอี
แล้ว
ซึมแล้ว
พวกกันน้ำอ่ะ มันชอบวอกอ่ะ
มันจะเหนียวมันจะวอก
คนละ feel กับรุ่น origi นะ
เฮ้ยกูชอบอ่ะ แล้วก็กลิ่นไม่หืนว่าปกติพวกครีมกันแดดกันน้ำชอบเหม็น
ใช่จะเหม็นแล้วก็จะเหนียวนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยไม่เลยของพี่เขาก็จะมีสูตรพิเศษในเรื่องของการระคายเคืองต่างๆด้วย
มึงมันซึมแล้ว
ซึมแล้ว
มึง texture นะ คือปกติอะกันแดดที่จะต้องกันน้ำด้วยแล้วกันเหงื่อด้วยอะส่วนมากเหนียวสัตว์หรือไม่ก็มันมากๆ
อืม
แต่อันเนี้ยมันยังลื่นมือและความลื่นนั้นน่ะ
work อยู่นะ
มีการบำรุงเขาใส่วิตามินอ e เข้าไปด้วย เพราะว่าเขาคิดมาแล้วว่าคนที่ต้องออกไปเจอแสงแดดเยอะๆ
อืม
หรือคนที่ไป outdoor อะ
เออมันจะแห้งใช่ปะ
มันจะแห้งใช่เพราะฉะนั้นมันจะบำรุงพิเศษให้มันชุ่มชื้นลดการระคายเคืองจากแดด
อืม
ส่วนของเรานะ
เฮ้ย
เป็นกันแดดของสายเป๊ะ ใครๆก็รู้ว่ากูเป็นคนชอบอะไรที่เป๊ะเป๊ะมากๆ ของกูจะเป็นอันนี้นะคะ
ครับ
สีชมพูอ่อนๆนะคะ
อยากลองเนื้อ
อันนี้มันจะไม่เหมือนกันเลย คือเราชอบใครเนี่ยตอนนี้มาก เพราะว่าเขาทำสามสูตรที่เนื้อไม่เหมือนกัน แต่มีคุณสมบัติในการป้องกันแดดเหมือนกัน อย่างของพี่ในเนื้อครีม ของพี่เนื้อน้ำนม
อืม
ของเราจะเป็นเนื้อมูสนะคะ
เฮ
ดู texture ของความ
้ย
ของปายคือสามารถวาดรูป
อันนี้ดิ
ลองทา
ได้
จริงๆแบบข้อดีคือของเราอะสีมันจะเป็นเนื้อเนื้อนะ
ดิ
ไม่เหมือนคนอื่นแต่พอเวลาลงไปที่ผิวปุ๊บนะ
ใช่ใช่
มัน bright up เหรอ
มัน bright up แล้ว
มัน bright up แบบไม่เทาอ่ะมึง
เดี๋ยวเราทาให้ดูด้านหนึ่งนะ ไม่เทาแล้วคือกูใช้ทุกวันกูจะบอกว่าอันเนี้ย
สวยมาก ดูดิ
ข้อดีคือมันไม่ลบกับเครื่องสำอางเลย มันไม่ทำให้เครื่องสำอางเป็นคราบ
เหมือนเป็น base ได้เลยอ่ะ
เป็นคล้ายๆ
ใช่กูรู้สึกว่ามันเป็นเบส
base เลยแล้วก็อันเนี้ยเนื้อทาง่ายซึมไวมาก
ไม่ไปเอาจริงๆ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องทารองพื้นยังได้เลยนะ
ใช่ ของเราก็จะเป็นสำหรับสายเป๊ะ ใครที่แบบอยากได้อะไรที่ bright up ขึ้นนิดนึง อันเนี้ยคือดีสุดๆ
เออ ก็ใคร คิดว่าตัวเองไลฟ์สไตล์เนาะเหมาะกับสูตรไหนก็ไปซื้อมาลองนะคะ
คือถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเอ๊ะฉันเหมาะกับอันไหน
เหมาะกับที่สุด
ซื้อทุกสูตร ตุน เพราะว่าเขาหมดเร็วมากทุกอัน
ไม่แต่ในอยากลองของไปด้วยอ่ะเดี๋ยวขอจับหน่อย
ได้สิ
เฮ้ย มันชุ่มชื้นปกติพวกแบบ
ใช่มันชุ่มชื้น
bright up skin อ่ะ มันชอบแห้งเกิน เพราะด้วยความที่เป็น texture mousse นึกออกปะ
และความอันนี้ไม่เป็นเลยจริงๆ
เฮ้ย เดี๋ยวมาดูกัน
ไปแต่งหน้ากัน
เดี๋ยวมาดู อยากให้แอบดูได้ปะ
ว่า
คือนานๆทีได้ออกโฆษณา
อุ้ย
อยากฉายภาพโฆษณา จึง ฉันมีโปสเตอร์ด้วยนะ นี้ นี้ สวยเป็นอยู่เหมือนกันนะ
มา
อ่า
โอเค เราดูสีเงินกับสีทอง สีเงินอันแรกนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นสีทองเนาะ สีทองดูสวยกว่าค่ะ ทีนี้เราจะมาดูว่าเราเป็น warm หรือ cool tone นะคะ อุ้ยอันนี้โอเคนะนี่สวยนะคะ
ขึ้นอยู่นะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้น
แดงได้ว่ะ
อันนี้คือ warm นี่คือ warm นะคะ
อ่ะ warm
อ่ะโอเค
อันนี้ cool
วอร์ม
แล้ว
นะ
warm
ถ้าคู่ล่ะ
เห็นปะคือหน้าเข้มหน้าเข้มมากนะคะ
วาย
สีนี้
อุ๊ยอันนี้สว่าง
สว่าง
สีนี้สว่างนะสีอันนี้
สว่าง
สว่างวาบ
ว้าว เป็นคนขาวนี่เราอะ
อันเนี้ยจะดูแบบ
เริ่มดำละ
อันนี้จะดูแบบว่าสีผ้ามันเด่นกว่าหน้าเนาะความรู้สึกว่าสีเขียวคุณปายอาจจะแบบมีความ drop ๆเนาะ มีความแบบมีความ
อืมรู้สึกเหมือนกันว่า
มืดมาก
หมอง
กาลากินีกาลา
เขียวไม่ได้ใช่ใช่
ใช่ดูแบบ
กินี
ใช่เกิดวันเสาร์
มีความหมอง เป็น warm นะคะ เป็น warm
ไปเป็น warm
เป็น warm
ทีนี้เดี๋ยวขวัญจะมาดูว่าเป็น autumn หรือสปริง อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวอันนี้ถือว่าโอเคนะ แต่ขวัญรู้สึกว่าสีหน้ากับสีผ้าคือไม่ได้กลืนกันเกินไปอะค่ะหมายถึงว่า
อ่ามีความ
อ๋
สี
contrast
อ
สีหน้ามีความน้ำตาลนิดนึงแต่ว่าสีเนี้ยมันจะมีความขาวเกินไป
อืม ขาวกว่า
อ่ะเดี๋ยวดูมาสีนี้นะอืมสีเทาไม่แย่นะคะ
อืม
สีเทาโอเคนะขวัญว่าน่าจะเป็น autumn นะ เพราะว่าใช่ เพราะว่าเป็นคนที่เหมาะกับสีแนวเข้มๆมากกว่านะคะ
อืม
เนี่ยสีเข้มๆจะดูสวยกว่าสี
น่าจะเด่น
มึงหน้าขาวหน้าเด็กไปเลยอะ
อันนี้คือเป็น Muse Autumn นะคะ
อาหาซื้อซะ
ต่อไปกู
อ่ะโอเค ต่อไปได้เลยค่ะ สีเงินสว่างนะสว่างมากนะ
สว่างมาก
เอาตายละ
สีเงินนะคะ สีทองแอบดูแบบติดเหลืองใต้ตามันชัดนิดนึงนะคะแต่ก็ดีว่ะ
มึงกลายเป็นเงินดีกับมึงว่ะ
เออดูสีเงินสวยนะ
โอ้กูว่าเงินดีกว่า
อุ้ยเงิน
เออดูสีเงินสวย
หูเงินน่
เงินแบบ
เออดู
ะ
หรือว่าสีผิวเราเปลี่ยนแล้วมันเลยเปลี่ยนบายบ้างจริงปะได้ปะ
มันเกี่ยว มันเกี่ยวเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
มันเกี่ยวฮะ
อุ้ยคุณคนสว่างมากเลยนะคุณโทนคุณโทน
โอเคเราเป็นครูชิบหายละอาต่อ
เออเป็น cool
เปลี่ยนเครื่องสำอางใหม่ทั้งหมด
เอาตายละ
ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน
ตอนแรกคิดว่าจะเป็นสปริงนะเนี่ยตอนแรก
ตอนนั้นมึงเป็นสปริง
เนี่ยเคยเป็นสปริง
ใช่ไหม อันนี้มีการแบบ touch up หน้ามาไหมคะวันนี้แต่งหน้ามาปะ
ก็ทาแป้ง เดี๋ยวปะวะ
ก็แอบจะเกี่ยวนิดนึงนะ
เนี่ยเอาแล้วผลผิดเพี้ยนเลย
กูไปล้างหน้าได้ปะเอายิบก่อนเลย
แต่งหน้า
อ่ะมา
จริงๆเป็นข่าวมาก
เออเหมือน winter นะเนี่ย
ไม่เอา
ดูยังไงมันก็เป็นคน winter
กู warm
รู้สึกว่าสีเงินนะสวย
ไอสัตว์
เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่า
มีคนที่เป็นทองทองเงินเงินก็สวยปะ
มีค่ะ neutral neutral
มึงเป็น neutral
กูเริ่มขนลุกละ
นี้ขาวกว่าหน่อย
เออแต่เงินดูขาวนะหมายถึง
แล้วถ้าไม่อยากขาวล่ะคะ ก็ต้องใส่ทองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดูเหลืองมากเลยสำหรับขวัญนะ
ใช่
เออเหลืองมาก
รู้สึกว่าดูเหลือง
เออ
อันนี้ดีขึ้น
อันนี้ด
อันนี้ดีดี
ใช่ อันนี้จะขึ้น
ี
กว่า
ใช่ อันนี้คือ
ค่ะอ่ะ
อันนี้จืดมาก
กูว่าอันนี้ไม่
อันนี้เฮีย
จืดมากใช่
ได้
อุ้ยนี้แย่
เอออันนี้แย่
อันนี้มันแสบตา
อันนี้ warm tone นะคะ อันนี้ cool tone
กูเริ่มมาทางครูละ
ขวัญว่า cool นะ อันนี้เป็นสี summer นะคะ summer สวยนะหน้าสว่างนะ
สวย
หน้าสว่าง
คะถัดไปนะอันนี้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ พวกนี้นะคะ autumn
อันนี้อะไรอ่ะ
ออทัม
ไม่ได้นะคะ
ออทำไม่ได้
ดูสปริงนะ สปริงก็ไม่ได้ เพราะว่าสีมันเด่นกว่าหน้า รู้สึกไหมคะ summer แบบชัดมาก
ชิบหาย พูดมาตลอดเป็นคน warm จนกระทั่งไปสั่งแหวนแต่งงานก็ต้องบอกว่าแหวนก็ต้องเป็นสีทองเท่านั้นไม่เป็นสีเงิน
สีทองใช่ไหมอืม
ตึงตึง
แต่ว่าหน้าเป็นคนที่หน้ามีความขาวกว่าสีตัว
ชัดเจน
สี่ตัวใช่
ใช่ เพราะฉะนั้นอะคือ personal color เขาดูหน้าไง คือเป็นคนที่ตุ่นติดเทาไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ โดนหัวโดนหัวกูชอบตน
น่าจะเป็นพาสเทลนะจากที่ดูนะคนยิปซีเป็นคนที่ summer กึ่งกึ่ง
ทำผมดำดิ
winter นิดนึง เนี่ยน่ารักมาก
ฉันเป็น summer กึ่งกึ่ง winter
summer กึ่งกึ่ง winter แต่ว่าจากที่ดูเป็น light summer ค่ะ
เขาบอกว่าเบจน้ำตาลไม่ควรมี
ไม่ได้ใช่
แต่ตู้เสื้อผ้าประมาณ 60% คือ
มีเยอะมาก
เบส
เบจน้ำตาลที่ไล่ทุกโทน
น้ำตาล
ขาวดีกว่าดำเอาไว้เท่านี้มีแต่ดำ เอ
เอามาลุง
เปลี่ยนตู้ป่ะ
มาจิกหน้าจริงมาละ
อ่ะมาสีเงินนะคะ
เข้มไง
ดูเงินนะ
สีเงินจะดูหน้าแบบมีความคล้ำนะจากฝั่งนี้นะ แต่สีทองแบบดูโอเคนะ แต่เดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวขอดูดูอีกทีนึง
เฮ้ยมันมันมีความเปลี่ยนแปลงของผลลัพธ์อ่ะ
อันนี้คือ warm tone นะคะ พอรู้สึกว่า warm tone อะมีความสว่าง
เอามึงกลับมา warm ละ
ใช่
สีเหลืองนะคะ เห็นปะหน้าจะมืดรู้สึกไหมหน้ามันมืดใช่
มืดตึ๊บเลย
อันนี้จะดูดีกว่าเห็นไหมคะสีนี้โอเคนะอันนี้น่ารัก
ตอนนี้น่ารักนะ มึงอะไม่ชอบ baby blue แต่มันน่ารักนะเว้ย
ที่ถัดไป สีนี้ก็ไม่แย่ถือว่าโอเคเหมือนกันนะคะ
อ่ะโอเค
ฟ้าฟ้าเหมือนจะได้สองโทนนะ
อุ้ย
อันนี้ดูแก้มแดงดีนะ ดูแก้มมีความแดงๆนะคะ
ค่ะ
อ่า
อันนี้จะมีความมืดพีชนะคะ
มันดีใจแล้วมันดีใจ
อืมน่ารักมากเลย
น่ารัก
อันนี้น่ารัก
สีนี้ น่ารักมากสีน่ารักมากสปริงอ่ะมันจะดูสดใสกว่า
โอเค
ดูเป็นคุณเดย์มากกว่า ดูสปริงดูโอเค
โอเค
สรุปเนเป็น
สปริง สปริง
Spring
Spring ก็คือ warm spring
นี่ค่ะ ประมาณนี้
เราใส่อันนี้ได้
อันนี้
มาจ้า
อันนี้
ทากันแดดทาบำรุงแล้วค่ะ
กันแดดแล้วเนาะโอเคได้ค่ะ
ต้องลงรองพื้นไหมปกติแล้ว
ลงค่ะลง
รองพื้นด้วยเหรอ
ลงฝึกลงให้เป็น
ลงไม่เป็นน่ะ
เดี๋ยวใช้ cushion ละกันไม่ลงรองพื้นโอเค
cushion ก็ใช้ไม่เป็นค่ะ
นั่นเนี่ยเดี๋ยวฝึกฝนฝึกฝน
อ๋อ มา เป็น cushion แบบสีเบอร์ยี่สามให้มันเข้มหน่อยเพราะว่าเราชอบผิวเข้มเนาะลองแตะนิดนึงเนาะขอเบอร์อ่อนกว่านี้ได้ไหมคะ
ต้องดู ได้
มันเป็นคำถามจริงๆเหรอคะ หรือว่ามันเป็น
มันเป็นคำ
มันเข้มเกินไปเมื่อกี้ผมขอใช้เบอร์ประมาณ
คำบังคับ
21ละกัน ivory อ่ะ
อืม
Ivory เลยเหรองาช้างไอ้เหี้ย
ivory อ่ะ ประมาณนี้นะคะ
ทำไมใช้ฟองน้ำที่เขาให้มากับ cushion ไม่ได้คะ
ถ้าเป็นฟองน้ำอันเนี้ยมันจะไม่ได้มีลมเข้าไปในหน้าค่ะนึกออกไหม
อืม
อ๋อ
ใช่ ถ้าลมเข้าไปในหน้าอย่างเงี้ยจะทำให้หน้าเราแน่นขึ้น ต้องตีให้มันลมเข้าไปในหน้าแบบนี้
อ๋อ
ตีลมเข้าหน้า
ใช่ลมเข้าหน้า
คือ
ตบ
อุ้ย
ฟองน้ำอ่ะ
ตบตบตบ
เยอะเยอะไปเยอะไปค่ะ
ยิบดีดีตั้งใจหน่อย ทำยังไงดีคะถ้าเยอะไป
เดี๋ยวออก
เนี่ยค่อยๆค่อยๆเกลี่ยไปข้างๆค่ะ
ฟองน้ำอ่ะ มันจะมีความไม่แน่นมาก มันจะมีความเป็นรูรูอากาศเข้าไปได้เยอะ
ใช่มันจะไม่แน่นมาก ใช่ เนี่ยเราต้องแตะให้มันบางที่สุด ที่ตรงหน้าผากอะเราต้องยิ่งเบา
อืม อ๋
อ๋
เพราะว่า เพราะ
อ
อมาเล่น
ว่าพอถ้ามันหนักเกินไปอะมันทำให้ดูเหมือนแต่งหน้าเยอะ
อื
อื
อ๋อมันก็ต้อง
ม
ม
แต่งแต่งเหมือนไม่แต
แต่งมันไม่แต่ง makeup no makeup
่ง
งั้นนี่เราลงรองพื้นต่อกันไปเลยได้ปะคะ
ได้เลยค่ะ
เราลอง
ทำสีพร้อมกันได้เลยใช่ไหม
ได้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 
แต่ถ้าบางคนเป็นรองพื้นทำไงอะคะ
ถ้าใช้รองพื้นนะคะ เราก็ต้องใช้แปรงแบบนี้หัวตัดอย่างนี้
โอเค
ค่อยๆปาดปาดแถวเลย
ค่ะ
เราก็ใช้ฟองน้ำตบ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 
อื ใช่
ตายแล้วตอนนี้หน้าในกล้องขาวมาก
ขอมีขอมีนะขอมีสองอัน
ของปลายสีประมาณนี้ได้เปล่าวะ
ได้ค่ะได้ได้
ประมาณ
ของพี่ปายเบอร์อะไรอยากรู้
ของเราเป็นสี honey เพราะว่าเราไม่ชอบขาว
ประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือชั้นที่หนึ่งเขาจะลง
ฮะ อันที่หนึ่ง
เขาจะลงสามชั้น
โอ้
แต่ว่าเบาๆเบาๆ รอบที่สองใช้คอนซีลเลอร์กับรองพื้น รอบที่สามใช้คอนซีลเลอร์อย่างเดียว
อ่า
อันนี้คือแค่ผิว
ใช่ ใช่ผิวผิว
ผิวเฮ้ย ตั้งใจตั้งใจ
ผิวผิวผิว
เฮีย
เวลาทำนะ ให้ใช้อันนี้แต่อย่างนี้ทำอย่างนี้ออกมาใช่ไหมคะปัดไปอย่างนี้สามแถว
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
ใช่แบบเนี้ยค่ะ ค่อยๆตบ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 
ไม่เป็นไร ค่อยๆ ตบจากตรงกลาง
ใช่ค่ะ ตบจากตรงกลาง ค่อยๆไล่ไป ใช่
ตบแรง
มึงดูหน้ากูดิ
ใช่
มึงช่วยดูหน้ากูด้วย สีนี้คือสีที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะว่าเราเป็นคนหน้าขาวอะ
ๆ คุณครูค่ะ ช่วยยิบซี่ด้วย
เพราะว่าคุณยิปซี่เป็นคนหน้าขาวกว่าจริงๆอะ
ไม่เดี๋ยวพอมันมีสีที่หน้ามันจะไม่แปลก
นั้น
เออ มันจะแปลกๆก่อนตอนแรกมึงอย่าทำ
เออเพราะมันยังไม่ถึง step ไหนเลยอีเมล
เออ step แรกทุกคนจะหน้ามอกหมดจริง
ใจเย็นดีวะ
อันนี้จริง
เดี๋ยวเดี๋ยว shading ให้เดี๋ยว shading ให้
แมวเหมือนจูออน
มึงอย่าทำเหมือนกูไม่ได้อยู่ตรงนี้
อ๋อลืมลืมลืม
สีกูยังเป็นกู เพราะกูเอาของรองพื้นกูมาเอง
สีกูก็เป็นกู
สีมึง
กูว่าเทปเดียวพวกมึงแกล้งกูแหละไอสัตว์
ไม่ กิน
เปลี่ยนเฉดสีป่ะคุณยิป
อยู่ชั้นแรกอยู่เพื่อน
ไม่ต้อง เราจะเอาเกาหลีแท้
แอะ อันยองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
เอาเกาหลีที่เป็นเคป๊อปอยากเป็น
ไอดอลด้วยโอเค
อยากเป็นไอดอล
ไอดอล
ได้
โอเคออดอล
โอเค อ่ะ
step สองละ
อ่ะ step สอง เราจะใช้รองพื้นเมื่อกี้แตะเข้าไปเลยนะคะ
ผสมรองพื้นกับคอนซีลเลอร์
ผสมน้ำคอนซีลเลอร์ ใช่ทีนี้
ผสมเลยไหม
ผสมเลยค่ะแตะได้เลย
อย่างนี้เลยเหรอ
เข้าด้วยกันเลยโอเค
ผสมกันเลยค่ะผสมกันเลยแต่งแค่หน้าแก้มอย่างเดียวนะคะ แค่หน้าแก้มนะหน้าแก้มอย่างเดียวนะคะ
หน้าแก้ม
แค่นี้นะคะ
แล้วแถบเอาลมเข้า
ที่ป้ายดูโปรมากอะ
บนเปลือกตาเหรอคะ
ร่วมเปิดตาด้วยค่ะ ให้แป้งมันเซ็ตลงไปในหน้าก่อน เราจะไปแต่งตากันนะคะ
ค่ะ ทีนี้เนะเป็น Spring
สปริงนะคะสีจะต้องเป็นสี
Light สีเนี้ยเข้มไปไหมคะ
เข้มไปค่ะใช้สีประมาณนี้ค่ะ
สีที่ออกคือสี
ประมาณนี้ค่ะ
กูจะบ้าตาย
ของปลายเป็น autumn
น่ารัก ออก
Autumn Muse Muse Autumn เป็นสีประมาณนี้ค่ะอ้าวใช้อันนี้ได้ค่ะได้ได้
ไหน
อุ้ยไปเป็น Milk Autumn อยู่แล้วเลย
เฮ้ยของปายคือถูกต้องอยู่แล
นี่คือเป็นสีเรา มึงข้องกูเป็นอียิปต์อะ
ว
ใช้สีประมาณนี้ ประมาณนี้
สีอ่อนมาก
ไปตรงเปิดตาตรงนี้นะคะ แล้วก็ไล่ไปอย่างนี้ซ้ายขวา
โหของเนอ่อนมากจริงๆอะอ่อนแบบไม่เคยเห็นเนทา
โอ้โห
สีเดิมทาตรงตาล่างค่ะ
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อย่างนี้
ว้าว ใหญ่เหมือนกันนะ พี่ปายก็เป็นนักเรียนดีเด่นนะคะทำ
ใช่ อ่ะ
ทำตามทุก
เหมือนเดิมทำตามนะ
step
ทีนี้นะคะ
คะ
ใช้สีเข้มนะคะ
เข้มของเขาคือไหนดูดู
ไหนขอดูเข้มใช้สีเข้มนี่คือเข้มนะคะ
อันนี้ เข้มประมาณนี้นะคะ นี่คืออันนี้ใช้สีอันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้
แตะไปที่
ตรงเปลือกตากลางตาแล้วก็ค่อยๆไล่ไปอย่างเงี้ยค่ะ
กลางตาเหรอ ไล่ไปข้างหลังใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่อยกลางตาแล้วค่อยๆไล่ไปซ้ายขวาอย่างนี้ อืมประมาณนี้ อย่าให้มันสูงมากนะคะ
กูว่าอันแรกสูงอันที่สองประมาณชั้นตามึงอะ
ชั้นชั้นตา
ตา
โอเค
ชั้นตา
ใช่ ประมาณชั้นตาที่สอง
โอเค
อืม
ทีนี้ใช้สีเดิมนะคะ
ใช้สีเดิมนะคะ
ลงตรงนี้ค่ะ
ใต้ตา
ใต้ตา
ข้างๆหลัง
ข้างข้างหลังประมาณนี้ค่ะ
เน้นหลัง แล้วค่อยเกลี่ยขึ้นหน้า
เน้น ค่อยๆเกลี่ยใช่ค่ะ เกลี่ยข้างหน้าอ่ะ
อ๋อคิ้วถึกมากเลยอ่ะเธอใช้แป้งหัวตัดแบบนี้ค่ะ
ค่ะทีนี้ หัวตัดแบบนี้แบบนี้ค่ะ จิ้มสีเข้มสีนี้ไปเลยน้ำตาลประมาณนี้ผสมกันทำเงาใต้ตานะคะ
โอเค
เงาอีก
ประมาณนี้ เห็นป่ะมันจะมีเงาขึ้นมา
นี่
อีปายเก่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
เท่าตาเลย
อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้
ตาสั้นตาตกไม่ลากยาว โอเค
ทีนี้เราจะทำ dolly eye กัน ใช้สีขาวๆเลยนะคะ ขาวไหนก็ได้
ค่ะ
อ่าใช้สีที่ขาว
อย่างนี้ขาวๆแล้วก็ห้ามโดนเงาใต้ตาที่เราเขียนไว้นะคะ
ยิ้มห้ามโดนเงา
ใช่
ตึงวิชัดขึ้นมาแล้วอะ
นี่
ทีนี้นะคะดินสอเขียนอายไลเนอร์ดินสออันนี้ให้เขียนลงไปที่จุดเดิมนะคะ
เขียนที่จุดที่ทำอ่อนไว้ว่าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ชึบชึบ
ตากูเริ่มบวมแล้ว อย่าแหกดิยิ้มดิ ยิ้มให้ตาบวมอย่างเงี้ยยิ้มเงี้ยอืมแบะแบะเออนั่นแหละให้
ยิ้มยิ้มเออใช่ค่ะยิ้มอย่างนั้นแหละ
เออ
ตาเหี่ยว ให้ตาเหี่ยวที่สุด
นั่นแหละยิ้มไปเลย
เหี่ยวยากเพราะว่าฟิลเลอร์เติมมาแล้ว
เออ อ่ะ
สีนี้
เหมือนน้ำตาลอมเทา
มันน้ำตาลเทาๆใช่ค่ะ แต่เบาๆนะคะ
แล้วเขียนลงไปที่ข้างใต้
แค่นี้เดียวเหรอ
โหเป็นขีดเลยอะว้าว
ยิ้ม
แตะที่ขีดว่าถุงว่าถุง
ใช่ว่าถูก
อื
อุ้ย
ม
ประมาณนี้ค่ะ
อยู่ดีๆก็เด็กลง
ค่ะ
โอเคทีนี้เราจะ
งง
น่ารัก
ไปเขียนอายไลเนอร์กันนะคะ ใช้สีนี้
สีเข้ม
เขียนชิดเส้นขนตา
ใช่ค่ะเส้นขนตา
ชิดแบบชิดชิด
ชิดลาก
ลากตรง ตาโตขึ้น
ยากมากเลยอ่ะ เพราะว่ามันต้องชิดขนตาสุดๆอ่ะ
เนี่ยค่ะประมาณนี้
คุณครูช่วยให้พี่ปายตาตกหน่อยค่ะ พี่ปายอยากตาตก
อยากตาตกถึงตาตุ่มเลยนะคะ
ลากยาวจัง
สวยอะ
ตก ตก เจ็บไหมอะตก
ถ้าตกกว่านี้ก็กรีดลง
หรืออยากตกกว่านี้
อุ้ยหน้าตาน่าสงสาร
เสียงเป็นที่อะไร
เป็นตาตกไงน่ารักแบบแบบแบบ
เออ แต่พอไปมันตาตกหน้ามันหวานเลยเนาะ
ดูละมุนไง
อืม
เออ
ดูแบบใจดีอ่ะ เพราะจริงๆเป็นคนเลว
ใช่ใช่ ไม่จริง ๆ มันเป็นคนใจดี
คนใจร้าย
อันนี้ก็คือแต่งหน้าให้เข้ากับนิสัยจริงใช่ไหมคะ
กรีดเนี่ยนะกรีดเนี่ย
ใช่ค่ะ
step ต่อไปใช้อายไลเนอร์
เล็กแบบ
อาหาร
แบบ
เล็ก
ต่าง
เมจิกแล้วใช่ไหม
แบบเล็กจิ๋วเล็กจิ๋ว
ๆอ๋อนิดเดียวเฉยๆแค่ปลาย
ใช่ค่ะนิดเดียว อืมใช่ค่ะ
ใต้นี้
ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะโอเคแค่นี้ค่ะ อืมเอ่อ
ค่ะว้าว
น่าสงสารไปหมดแล้วอะจะร้องไห้แล้วใช่ปะ
ทีนี้เขียนคิ้วนะคะ ผมให้มันสีน้ำตาลก่อน
น้ำตาลอ่อน ถม ถม
ผมทั้งคิ้วเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ถมไปก่อนใช่
พี่ปายก็ใช้น้ำตาลอ่อน เออ ของพี่ปายก็อ่อนนะ อันนี้ดินสอใช่ปะ
เขียนแค่หางใช่ไหม
ใช่ค่ะ แค่หางก่อน
แค่หาง
ประมาณนี้
หางตกอีก หางก็ตก เธอน่ารักเราไป
น่ารักแล้วจริงๆเพราะฉันตาโต
เธอหวานขึ้นเออ
คอนซีลเลอร์ผสมกับสีนี้นะคะ ผสมกันนะคะ ผสมกันอย่างนี้แตะเข้าไปแค่นี้
โอ้ยหน้าแก้มขาวไปอีกหนึ่ง step
ใช่หน้าแก้มเขาต้องขาวนิดนึงค่ะ เพื่อที่เวลาใช้ที่ปัดแก้มแล้วอ่ะ มันจะได้มีความขาวประมาณนี้
ว้าว
ทีนี้นะคะ เราจะใช้ที่ปัดแก้มนะคะใช่ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัดก่อน
ที่ปัดแก้มประมาณ
นี่ต้องใช้สีอะไรอ่ะ
ใช้สีอ่อนไปก่อนนะคะ
นี้
ใช้สีอ่อนก่อนนะ
ปัดแค่หน้าแก้มหน้าแก้มหน้าแก้ม
หน้าแก้มนะคะ
สวยอะ
มันต้องใช้สีไหนคะ
อันนี้เป็น autumn ใช้สีนี้ค่ะ อ่อนก่อน
ขอดูสีหน่อย
เฮ้ยขอกูได้ปะ
ใช้สีนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้ยไปเอ
ขอดูหน่อย
้ย สีเนื้อไป
ไม่ต้องเข้มมาก ไม่ต้องเข้มมาก
สีเนื้อ
สีมันออกเหรอ
สวยเห็นออก
สีมันไม่ออกเลยนะ
ออกมึงเห็นปะ
ออกออกออก
ไม่เห็นสีเลยเว้ย
กูเห็น
มันออกมันออกไปเดี๋ยวมันจะบิวอัพ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวขวัญจะแต่งอันนี้ให้มันเข้มขึ้นมากว่านี้นึงนะคะใช้
นี่แต่สีชมพู
อ่ะเราก็แตะสี
สีนี้
อ่ะ
เนใช้สีชมพูหรือสี
นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช้สีสีพีชค่ะ
พีช
อันนี้คือสีพีชพีชใช่คือพีชแตะตรงนี้นิดนึงนะคะให้มันเป็นหน้าแก้มตรงนี้นะคะ
อันนี้พีชเหรอ
บิวอัพขึ้นมา
ไม่แต่ว่าอันนี้มันจะเล็กกว่าเดิม
เล็กกว่าเดิม
ให้สีหน้าเนี้ยมันเท่ากันก็คือแปะจมูกนิดนึง
ตรงกลางก็มา
ตรงกลางนะคะ
ตรงกลางกับตรงปลาย
แล้วก็ตรงคางนิดนึง
คางด้วย
ใช่ค่ะ ให้มันเป็นสีเดียวกัน แล้วก็ตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้
หน้าผาก
ข้างบนอีก
หน้าผากนิดนึงให้มันเป็นสีเดียวกันทั้งหน้าเดี๋ยวลูกคือสีมันจะเข้ากันทั้งหน้าเห็น
อ๋อ
มันเลยเกิดความละมุนี
อ๋อฮะ
น่ารักมากเลยอะ
เดี๋ยวเราจะมาแต่งปาก
ทาลิปมันมา
อ่าทาลิปมันโอ้สีขอบปากก็คือแบบพีชละมุนใจมาก มึงดูสีขอบปากอ่อนมาก
เดี๋ยวกูยืมเดี๋ยวกูยืมสีของคุณครูดีกว่า
ได้ค่ะ
นี่นี่ลิปเหรอคะ น่ากลัวมากเลยอะ
ใช่ค่ะลิป
ทาตรงไหนคะ
ตรงกลางก่อนก็ได้ค่ะ
ตรงกลาง เฮ้ยมันน่ารักว่ะ เข้ากับเนะมากเลยอะ layer สามละอะลิป layer สามก็คือไล่สี
แค่นี้เฉด ใช่เลยที่สาม ประมาณนี้
วิสวยอะ
ประมาณนี้
เหรอสวย
ปากของสาว autumn จะเป็นสีประมาณ
อืมสวยอยู่นะ
สวยอยู่นะ แล้วก็รอบนอก gloss เหรอ
อุ้ย กอส
อ่ะ
อุ้ยมันต่างกันมากเลยอะดูดิ ดูปากกูกับปากนี้ดิ
ใช่จะต่างกัน glitter
glitter มาทำอะไรคะคราวนี้
น้อยมาก เป็นสีแซลมอนพีช
ให้มันเป็นให้มันเป็นแบบ glow glow นิดนึงตรงนี้
แต่ตรงไหนบ้างคะ
แต่ตรงนี้ค่ะ
น้อยมาก
ไม่น้อยนะ
ไม่น้อยไม่น้อย
หรอน่ารัก
มันเห็นเลยอะว่าเป็น
เธอเห็นไหม
ใช่ใช่
ว่ามันเป็นแบบเกร็ดแต่มันเกร็ดอยู่บนหน้า
ไฮไลท์ตรงนี้นะคะเขาไฮไลท์ตรงนี้
ไฮไลท์แล้วไฮไลท์อีก ไฮไลท์จมูก
ไฮไลท์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ทีนี้นะคะเดี๋ยวจะ shading เนาะบางมากๆเลยค่ะ
สวยสวย
อยากติดขนตาไหมคะ
อยากติดขนตา เราได้ขนตาแบบนี้เสร็จ เราดึงออกมาแล้วเราตัดแบ่งเป็นสามอันสามช่อ
ค่ะ โอเคติดแยกไม่ติดเป็นแผง
ติดแรก
ค่ะ
คือปกติมึงติดยังไง บนขนตาใช่ปะแต่อันนี้ต้องติดใต้
ติดบนขนตา ใต้
เลิศ
เฮ้ยเขาติดใต้ขนตาจริงๆอะ
ใต้ขนตาจริง
ว้าว
ความรู้สึกต่างไหมนี่
ไม่ประหลาดมันดูตาจริง
หรอ โอเค ไม่เป็นไรเชื่อแล้วเดี๋ยวคนดูตกใจ
ๆอ๋อ
ปัดแค่ตรงปลายๆให้มันขนตามันติดกันนะคะ
โหปลายจริงๆอะปัดแค่ปลายจริง
ให้มันขนตามันจับช่อกันนะคะใช่มันจะเป็นเส้นกว้างใช่ค่ะ
อ๋อเขาชอบให้มันเป็นเส้น เด้งเด้งมึงมันเด้งมาก
มันจะเป็นเส้นกว้าง
จริง
อุ้ย
ให้
ออนนี
อัน่นี้ แล้วเดี๋ยวไปดูพี่ยิปซี transform กันค่ะ
เออไม่ต้องก็ได้มั้ง
ไม่ต้องอยากเห็นมา โอเคของยิปจะเป็นแบบไหนนะคะพี่หวาน
summer ค่ะเป็นแบบชมพูชมพูหน่อย
แบบซัม อือหือ
ๆ ซึ่ง
เป็นสาวเกาหลี summer เนาะ
สาวเกาหลีด้วย ชมพูด้วย
คุณครูขาจะเอาอะไรให้ยิปนะคะ
ชมพูค่ะ ชมพูหลับตาค่ะ
ว้าว
เฮ้ย มันก็โอเคอยู่นะยิป
ต่อไปเป็นมาสคาร่า
อายไลเนอร์ปะ
เอ้ยอายไลเนอร์
ที่ชิดตามาก
นี่
ขอตาตกตก
เอาตาตกสุดเลยนะคะ มึงยังไงก็เป็นอัลมอนด์เนอะ มันก็กระดกอยู่ดีอย่าไปปลายอะเออ
ๆ เอออะไรกันอะเอออะไรกัน
เอาแบบเส้นขีดเลย
เอาไม้บรรทัดเลยไหมล่ะ
เอาไว้วันถัด อื
อืม
ม
มินิมอลสุดๆ อื
อ
อุ้ยขอ dolly ชั
ม
ื
ดๆค่ะ
ม
สัมผัสได้เลยค่ะว่าเป็นปืดเลยค่ะ dolly eye อะค่ะ มาแล้วอีเส้นล่าง
ใช้ขาวไปเลย
อะไรนะ ใช้ค่ะไปเลยมันจะได้สว่างข้างหน้าเพราะว่าตอนนี้มันหน้าหน้าใหญ่
มันจะได้สว่างอะไรนะ
สว่างข้างหน้าแก้มค่ะ
อ๋อ สวย จริง ๆ คือสีของมึงนะอันเนี้ย
เหรอ
อืม
อืม
เรามันพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว
เปลี่ยนแปลง 2025 อาจจะเป็นหน้าสไตล์นี้ตลอด
เออ จริง กูว่าเผลอๆนิวอยู่
New Year New You
จะใช้
blush on ใช่ ไหม
blush on เอาสีแนวแบบม่วงๆแล้วกัน
ม่วง
เอ้ย ไม่ม่วงไม่ม่วงไม่ม่วง
ว้าว palette เป็นสตรอเบอรี่
กูยังไม่เห็น
น่ารัก เป็นสตรอเบอรี่ หวานมากอะ
ปากแห้งมากค่ะ
โอ้ปากแห้งมากด้วยนะคะกอส
กรัง แค่ gloss เองก็ชมพูชมพูแล้ว
เราต้องไล่ระดับแบบเพื่อนนะคะ
ไม่ค่ะไล่
ไล่
อ๋อไล่ด้วยเหรอคะก๊อตแบบไล่ระดับเหรอ
ไล่ ไล่ ใช่
Highlight this is a highlight
อันนี้คือสีที่พวกมึงใช้กันเหรอ
no
ไม่ใช่ด้วย
เพราะมึงไป summer ไง โอ้ยมันไม่ออกขนาดนั้น ใต้ตา glitter
glitter glitter
Frozen มากเลย
โอ้โห Korea มากค่ะ โอ้พอมีกลิตต้อง glitter แล้ว
เป็นคนดีอ่ะ
มากอะ
ดูไม่เคยแรดเลยบอกตรง
ข้างบนก็มา
ข้างบนด้วยนะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
แอนเปิดตัว
안녕
มามา
ตัวเอง ได้
น่ารักใครชอบสไตล์แบบ
แค่เนี้ย
Korean อันยองนะคะ ก็
แนะนำที่นี่
แนะนำ
Color Sale คุณขวัญ
มือคุณครูขวัญนะคะ มาเจอครูขวัญได้ Personal Color นะคะ แล้วก็เรียนแต่งหน้าเกาหลีไปด้วยนะคะ
และแล้ว Kindness รุ่นของฉันก็ไม่ทำให้หน้าหยา
ใช่
แล้วของเธอล่ะ
แล้ว ไคเนสซื้อของฉันก็ทำให้ฉันหน้า bright ขึ้นท่าดานแล้วไคเนสซื้อของเธอล่ะ
ของฉันล่ะ ดีเลย
ฝากไคเนสด้วยนะคะสามีสูตรใหม่ของพวกเรานะคะ
ฉันเป็นคนด
แล้วไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าพวกเราเป็นพรีเซนเตอร์
ที่แซ่บว้าย
บ๊ายบาย